เคยถามตัวเองกันไหมคะว่าไอ้เส้นบางๆที่กั้นระหว่างการป้องกันตัวกับการกลายเป็นอาชญากรเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกฎหมายป้องกันตัวของไทยกันครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มักจะเข้าใจผิดกันบ่อยมากๆเลย
คือหลายคนเนี่ยมักจะเชื่อแบบนี้ครับว่า ถ้าโดนทำร้ายก่อน ก็แปลว่าเรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อหยุดอีกฝ่าย จริงไหม ในทางกฎหมายแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยครับ ความจริงมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย
หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68 ครับ ที่เขาให้นิยามการป้องกันตัวที่ถูกกฎหมายไว้ว่า ต้องเป็นการทำเพื่อปกป้องสิทธิ์จากอันตรายที่มันใกล้จะถึง และผิดกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการกระทำนั้นต้องสมเหตุสมผลกับสถานการณ์ด้วย สามคำนี้แหละครับ เป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลย
เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายเต็มใจที่จะสู้กันล่ะ ตรงนี้ล่ะครับที่เรื่องมันเริ่มจะซับซ้อนขึ้นมาทันที เรามาดูเคสแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการสมัครใจวิวาทครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ความเชื่อที่ว่าเขาต่อยเราก่อนเนี่ยแทบจะใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้เลย
กฎหมายมองเรื่องนี้ชัดเจนมากเลยนะฮะ ระหว่างการแค่เถียงกันด้วยปาก กับการที่เต็มใจเข้าไปแลกหมัดกัน สิ่งที่มันเปลี่ยนทุกอย่างจากสถานการณ์หนึ่งไปอีกสถานการณ์หนึ่งเลย ก็คือเจตนาครับ เพราะเจตนาเปลี่ยนจากการโต้เถียง ไปการจะทำร้ายร่างกายกันปุ๊บ สิทธิ์ในการอ้างว่าป้องกันตัวก็หายไปทันทีเลย
และนี่คือหลักการที่ศาลฎีกาได้วางบรรทัดฐานเอาไว้เลยครับ ชัดเจนมากว่าถ้าใครก็ตามที่สมัครใจเข้าไปวิวาทต่อสู้กันแล้ว จะมาอ้างทีหลังว่าที่ทำไปเนี่ยจำเป็นต้องทำเพื่อป้องกันตัว ไม่ได้ครับ ไม่สำคัญเลยด้วยว่าใครจะเป็นฝ่ายที่เริ่มลงมือก่อน
แต่มันก็มีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆอยู่ครับ กฎหมายเขาก็ไม่ได้เหมารวมว่าการเถียงกันทุกครั้งคือการสมัครใจวิวาทนะ ถ้าฝ่ายหนึ่งพยายามจะเดินหนี หรือแสดงออกชัดเจนแล้วว่าจะจบเรื่อง แต่ยังโดนอีกฝ่ายตามมาทำร้าย ในสถานการณ์แบบนี้ สิทธิในการป้องกันตัวก็สามารถกลับคืนมาได้ครับ
เอาละครับ ทีนี้สมมุติว่าเราไม่ได้สมัครใจวิวาท แล้วก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวตามกฎหมายแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เราจะป้องกันตัวได้มากน้อยแค่ไหน นี่แหละครับคือเคสที่ 2 การป้องกันเกินเหตุ ซึ่งเป็นเส้นบางๆ ที่อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนผิดไปได้เลย ลองนึกภาพเหมือนมีตราชั่งของกฎหมายอยู่ก็ได้ครับ ข้างหนึ่งเนี่ยคือระดับของภัยคุกคาม อีกข้างคือระดับของแรงที่เราใช้ป้องกันตัวกลับไป ถ้าการป้องกันตัวของเรามันหนักเกินไปแบบเห็นได้ชัด จนตราชั่งมันเอียงไปเลยเนี่ย สถานะของเราก็อาจจะเปลี่ยนจากผู้เสียหาย กลายเป็นผู้กระทำผิดได้ในทันทีเหมือนกัน
ลองนึกภาพตามเคสคลาสสิกที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ตามแนวคำพิพากษาดูนะครับ
มีโจรเข้ามาขโมยของในบ้านเรา แต่ตอนเนี้ยเขาได้ของไปแล้ว แล้วก็กำลังวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุไปแล้ว คำถามสำคัญเลยก็คือ ในวินาทีนั้นน่ะเจ้าของบ้านมีสิทธิ์ที่จะใช้ปืนยิงโจรจากข้างหลังเพื่อหยุดเขาได้หรือเปล่า และคำตอบจากศาลที่วางเป็นบรรทัดฐานมาตลอดก็คือ ไม่ได้ครับ เพราะในวินาทีที่ภัยอันตรายมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าแล้ว พูดง่ายๆ คือพอโจรหันหลังวิ่งหนีไปแล้วเนี่ย สิทธิ์ในการป้องกันตัวทางกายภาพมันก็จบลงทันที การกระทำอะไรก็ตามหลังจากนั้น จะถูกมองว่าเป็นการตอบโต้ หรือล้างแค้น ไม่ใช่การป้องกันครับ
ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่อาจจะซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจที่สุดครับ จะเป็นยังไงถ้าภัยอันตรายที่เราป้องกันตัวไปเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรก
ไทม์ไลน์นี้จะพาเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นหัวใจสุด ๆ เลยครับ นี่คือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าภายใต้ความกดดัน ความกลัวแบบสุดขีดเนี่ย คนเราอาจจะทำบางอย่างลงไปโดยเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าชีวิตกำลังตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต และนี่คือบทสรุปที่น่าทึ่งของคดีนี้ครับ กฎหมายให้ความคุ้มครองกับคนที่ป้องกันตัวโดยสุจริต แม้ว่าเขาจะเข้าใจผิดไปว่ามีภัยอันตรายอยู่ก็ตาม ศาลมองว่าภายใต้สถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนั้น ความเชื่อของผู้หญิงคนนี้มันสมเหตุสมผลแล้วครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันนำเรามาสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือความแตกต่างทางกฎหมาย ระหว่างการป้องกันตัวกับการกระทำเพราะบันดาลโทสะ ซึ่งเป็นสองอย่างที่กฎหมายมองต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ตารางนี้สรุปทุกอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ การป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อภัยมันยังอยู่ตรงหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเราใช้กำลังเกินกว่าเหตุ หรือทำอะไรลงไปหลังจากที่ภัยมันผ่านไปแล้วเพราะความโกรธ อย่างเคสโจรวิ่งหนี อันนั้นจะกลายเป็นการป้องกันเกินเหตุ หรือบันดาลโทสะ ซึ่งแม้ว่าจะยังมีความผิดอยู่ แต่กฎหมายก็มองว่ามีเหตุให้ลดหย่อนโทษได้ครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ากฎหมายให้สิทธิ์เราป้องกันตัวก็จริง แต่สิทธิ์นั้นมันก็มีขอบเขตที่ชัดเจนมาก มันผูกอยู่กับทั้งเหตุผล ความพอดีแล้วก็จังหวะเวลา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า สุดท้ายแล้วเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างเหยื่อกับผู้กระทำผิดนั้น มันอยู่ตรงไหนกันแน่
คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ hatyaiu Law School. Law in action, future in mind.